สนับสนุนโดย โครงการออมสิน สร้างงานสร้างอาชีพ
สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วรกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง 7 HD นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริง รายการที่จะมาพูดถึงวิธีการในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่ใช้ได้ง่าย แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับโค้ชครับ
ครับ
คำถามจากทางบ้านวันนี้
ครับ
ตกงานครับ ไม่มีงานทำโชคร้ายอาจจะถูกเลิกออฟหรือปัจจัยอื่นๆแต่มีเงินเก็บอยู่
โชคร้ายครับผม
100,000 บาท
โอ้
คำถามคือทำยังไงดีฮะ
โอ้โห ต้องบอกอย่างนี้สำหรับคนที่ตกงานเนี่ยแล้วมีเงินเก็บแบบนี้ถือว่ายังมีทางเลือกทางออกอยู่พอสมควรนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปยุ่งกับเงินของเราเราควรจะยุ่งกับเงินที่เป็นสิทธิ์ของเราก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกให้ออกจากงานนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลืออีกหนึ่งก็คือเรื่องของสิทธิ์ชดเชยกรณีเลิกจ้าง
ครับ ครับผม
นะครับแน่นอนว่านายจ้างจะต้องมีการจ่ายหรือชำระเป็นเงินชดเชยให้กับเราตามอายุงานของเรานะครับที่เราทำงานอยู่กับที่นั้นแต่ตัวนี้ในวงเล็บก็ต้องบอกนิดนึงว่ามีความเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าบางที่เขาก็ไม่จ่ายนะครับก็ต้องฟ้องร้องกันไปก็ต้องฟ้องร้องกันไป
<laughs> อันนี้ก็ต้องไปเรียกร้องต้องไปเรียกร้องเอาแต่ว่าอันนี้คือสิทธิ์ที่คุณควรพึงได้
ใช่เราต้องได้นะครับก็เรียกว่ายกตัวอย่างเช่นเกิดทำงานกับที่นี่มา20 ปี
ครับ
แล้วเขาเอาเราออกอย่างเงี้ยก็จะได้เงินชดเชย400 วันนะประมาณ13 เดือนนะ
ครับครับ
ก็ถือว่าเอาไว้ตั้งหลักอะไรได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับผม
หรืออันที่2ครับอันนี้เราน่าจะได้เพราะว่าถ้าเราทำงานแล้วเราก็ส่งประกันสังคมของเรา
ครับผม
นะครับก็จะมีสิทธิ์ความคุ้มครองกรณีเรียกว่าชดเชยกรณีว่างงาน
อืม
เขาจะให้เงินเท่ากับ 50% ของรายได้
อืม
แต่ว่าประกันสังคมเนี่ยรายได้ไม่ใช่รายได้จริงเนอะเพราะว่าฐานสูงสุดของประกันสังคมคือ
อ้าว
15,000 บาท
อ๋อ
สูงสุด 15,000 บาท 50% คือ 7,500 ได้
ก็โอเคอยู่นะ
6 เดือน
โอ้6 เดือนเลย รวมๆกันก็เยอะเยอะเลย
เยอะอยู่แล้วก็ช่วยเขาสะกิดด้วยนะรีบหางานใหม่นะ
<laughs> ชิวๆไม่ได้ไม่ได้
ชิวไม่ได้ชิวไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิทธิ์ที่เราควรจะเข้าใจใช่ครับเราก็ต้องรีบแจ้ง
ต่อลมหายใจไว้ต่อลมหายใจ ครับ
รีบรายงานนะครับถ้าได้เงิน2ก้อนนี้มาช่วยก็ถือว่าโอกาสที่เราจะพร่องเงิน 100,000 เนี่ยมันก็น้อยลงจริงไหม
อืม
ทีนี้กลับมาดูว่าแล้วถ้าเงินของเราเองล่ะนะครับเราจะจัดการกับมันยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้บริหารจัดการแบบนี้ไปพร้อมๆกันหนึ่งก็คืออยากให้เราลองวางตัวเลขหน่อยว่าเดือนหนึ่งเราใช้จ่ายกินใช้เนี่ยตกเดือนละเท่าไหร่ช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างวิกฤตดังนั้นอาจจะประหยัดสักนิดนึงเอาว่า
ครับ เอาเท่าที่จำเป็น
ถ้าจำเป็นบางคนอาจจะบอกเอ้ยถ้าตกมื้อละ100ตกวันละ300นะเดือนละ 9,000 บวกค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคอาจตีว่า 12,000 เพราะฉะนั้นเราต้องกันไว้ว่าเดือนละ 12,000เนี่ยอยู่ได้ไหมแล้วก็กันเงินก้อนนี้
ครับ
จาก 100,000 ออกมาก่อน
6 เดือนอันนี้อาจจะตีมา 72,000 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าคนเราเนี่ยยังไงก็ตามนะครับอยากจะคิดหาอะไรใหม่ทำใหม่เนี่ยปากท้องมันต้องเรียกว่าอิ่มนะครับจะได้ไม่เครียดจนเกินไป2มันมีภาระที่เราอาจจะต้องเรียกว่าเหนื่อยหน่อยในการที่อาจจะต้องเข้าไปพูดคุยเจรจานะครับแล้วไปหลีกเลี่ยงการจ่ายเขาก็ไม่ได้อย่างเช่นพวกภาระหนี้สิน
จริงครับ
อันนี้เนี่ยอยากให้เราลุยแหลกเลยนะครับ
ลุยแหลกเลยฮะ
เพราะว่าด้วยเหตุของการตกงานเนี่ยมันอ้างได้เหมาะสมที่สุดแล้วว่าจ่ายไม่ได้จริงๆ
เบี้ยวไปเลย
บ้านไม่ได้ <laughs> ขอเขาก่อนขอก่อน
อ๋อขอก่อนโอเค
บ้านผ่อนไม่ไหวรถผ่อนไม่ไหวแน่ๆเพราะรายได้เราหายอ่ะถูกไหมเราเข้าไปคุยเจรจาเลยว่าทำอย่างไรได้บ้างพักชำระบางส่วนได้ไหมนะครับขอจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยก่อนได้หรือเปล่าหรือขอยืดเวลาหน่อยได้ไหมนะครับหรืออาจจะปรับโครงสร้างการผ่อนเดิมเคยผ่อน10,000ขอผ่อน
ฮะ
2,500 ก่อน6 เดือนได้ไหมเพราะตอนนี้เดือดร้อนมากๆเหตุของการว่างงานเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าใจได้
ครับ อ๋อสถาบันทางการเงินเขาจะรับฟัง
เผลอๆกลัวด้วยนะครับ <laughs> อ้าวเฮ้ยไม่มีตังค์นี่นะอย่างนี้เนอะแล้วคือจะไปปรับไปทำอะไรเขาลำบากเพราะเขาไม่มีจริงๆถูกไหม
ครับ
เขาไม่ได้ตั้งใจจะหนีหรือเหนียวหนี้อะไรเพราะฉะนั้นเราก็เอารีบเข้าไปคุยไปเจรจาอันที่3ก็คืออาจจะต้องเรียกว่าคิดหรือวางแผนนะครับที่จะหยิบจับสร้างทำหารายได้ใหม่ด้วยไม่ใช่บางคนบอกว่ามีเงินสำรอง6 เดือนก็ชิลได้อีก6 เดือนไม่ใช่
ไปชาบู
ต้องบอกอย่างนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์เรา นะครับมีเงินสำรองแล้วเริ่มแคะกระปุกต้องเอาเงินสำรองมาใช้นั่นแสดงว่าชีวิตคุณอยู่ในช่วงวิกฤตเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดิ้นรนหาแหล่งรายได้ใหม่ให้เร็วที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ก็อาจจะทำได้2ทางคือคุณอาจจะหางานใหม่ทำถูกไหมครับเอาวุธเอาอะไรต่างๆไปสมัครงานหรืออาจจะเริ่มคิดหยิบจับทำอาชีพของตัวเองนะครับเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้นะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกกลับไปมองเงินทั้งก้อนการเงินไว้กินใช้เราอาจจะเห็นเงินอีกก้อนหนึ่งที่พอจะหยิบจับลงทุนทำอะไรได้
เป็นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของเรา
ก็อาจจะเป็นโอกาสของเราได้แบบนั้นครับ
ครับโค้ชให้กำลังใจนิดหนึ่ง
ครับ
ผมว่าเรื่องของคนตกงานเนี่ยเมื่อกี้เห็นวิธีการและในการบริหารจัดการแต่ลึกๆนี่มันสูญเสียความมั่นใจ
ครับ ครับผม
แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยมีแต่พูดเรื่องเศรษฐกิจถดถอยภาวะเศรษฐกิจไม่ดีให้กำลังใจคนที่ตกงานอยู่เนี่ย
ครับผมก็สำหรับคนที่โชคร้ายนะครับคือถ้าให้ดีที่สุดก็อย่าตกงานคือดีที่สุดแต่ว่ามันห้ามกันไม่ได้บางทีเกิดเรื่องแบบนี้กับเรานะครับต้องบอกว่าเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองพยายามมีสตินะครับแล้วก็พยายามจัดสรรเงินอย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากก็คือการสร้างโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะครับในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องหยิบจับทำอะไรต่างๆที่พอจะได้รายได้เข้ามาก่อนนะครับคนเราทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งขายแรงอ่ะเรายังแลกเงินกันมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เคยทำงานมาเรามีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหาจังหวะใหม่ให้ตัวเองแล้วก็สร้างรายได้ใหม่นะครับเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ครับ ครับต้องขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านจริงๆนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากครับ
ครับผม ครับ ครับ
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับใครที่กำลังตัดสินใจว่าคิดอยากจะซื้อรถนะครับฟังทางนี้ฮะนอกเหนือจากค่ารถยนต์หรือว่าค่างวดรถยนต์นะครับมันยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่คุณจะต้องคำนวณนะฮะและคำนึงถึงเตรียมเงินให้พร้อมด้วยนะครับเพราะมันมีค่าใช้จ่ายแฝงอีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ผมจะพูดถึงรายละเอียดค่าใช้จ่ายแฝง5รายการมาให้คุณผู้ชมได้เตรียมตัวกันเลยนะครับ 1. ค่าเงินดาวน์รถยนต์ครับเป็นสิ่งแรกในการซื้อรถยนต์เลยนะครับโดยทั่วไปเงินดาวน์รถยนต์อยู่ที่ประมาณ 20-40% ของราคารถนะครับค่าใช้จ่ายส่วนนี้สำคัญมากเพราะยิ่งวางเงินดาวน์สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งผ่อนน้อยนะครับข้อที่2ครับค่าน้ำมันกับค่าแก๊สอันนี้ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ 4,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือนนะฮะขึ้นอยู่ที่สภาพการขับขี่ระยะทางและการจราจรด้วยนะครับข้อที่3ครับค่าพรบประกันภัยภาษีรถยนต์อันนี้ข้อบังคับเลยนะฮะเรื่องของภาษีและพรบต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับส่วนประกันภัยรถยนต์อันนี้อยู่ที่แล้วแต่นะฮะว่าคุณจะเลือกเป็นชั้นไหนนะครับซึ่งราคาก็อยู่เฉลี่ยประมาณ 15,000 ถึง 25,000 บาทครับส่วนข้อที่4ครับค่าดูแลบำรุงรักษารถยนต์ตรวจเช็คระยะนะครับอันนี้ก็ทำอยู่ประมาณสัก6 เดือนครั้งนะฮะก็คือปีละ2ครั้งค่าใช้จ่ายครั้งละประมาณ 3-4,000 บาทครับส่วนข้อที่ 5 ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะฮะยกตัวอย่างเช่นค่าปรับกรณีทำผิดกฎจราจรหรือว่าค่าซ่อมด่วนค่าซ่อมฉุกเฉินค่ายางรถยนต์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก่อนซื้อรถนะครับให้คำนึงถึงค่าใช้จ่ายแฝงเหล่านี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 7 HD กด35 9:05 น.วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ